สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะพอมีเหียมีแห้งขึ้นมาเนี่ยจักหน่อยแล้วล่ะ ฟ้าวโพดฟ้าวจนว่าเมียจนสั้นมื้อนี้พี่น้องลงคลิปบ่ทันใจเจ้าของนะศูนย์พร้อมมื้อนี้บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง ฟ้าวนำพี่น้องญาติบ่ทันน้อยแล้วก็ลงไปนะ คิดพ้อแต่หน้าอาจารย์พี่น้องเอ้ยเว้ามื้อเช้าเว้าดี ดีเว้าแบบมีอารมณ์ดีอะสุนทรีอะพี่น้อง มันมาลงคลิปบ่ได้ก็เป็นแนวใหม่แล้วลงตั้งแต่3 โมงจนสิ2 โมงแลงเนาะ มันก็ศูนย์ต่อไปสิบ่ศูนย์บ่ได้ตั้งใจเนาะ แนวใดดีก็เว้าเบิดอันใดบ่ดีก็เว้าไปเบิดเนาะโอ้ย จึงใดจึงคอยว่า ลงบ่ได้เนาะบัดอันไปเว้ามาใหม่น่ะจวดรถดิบัดนี้บ่ทันพอ10 นาทีลงได้แหมพี่น้องเป็นตาคันเขียวบ่ แล่นอ้อมทีบอ้อมแดนข้ามคนละอำเภอพุ่นซ้อเขียวแล่นหาสัญญาณ <laughs> โอ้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  อย่าเป็นจังซี่จักเที่ยเด้อมันสูนน่ะดิซั่นดอกว่า เนาะ มาฟังกันใหม่บัดนี้ เห็นพี่น้องคอมเมนต์มาให้กำลังใจก็ดีใจแล้วล่ะ พี่น้องพอมีแฮงซื่นขึ้นมาแล้วล่ะ คลิปนี้เฮาก็มาติดตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวพ่อสารวัตรนะคะ แตกแล้วแตกอีกแล้วพระเอกของงานข่อย อีพอ แตก48ตรงๆไม่ต้องกลับแล้ว อัน FC ผู้ใดอันโทรมาขอเลขพ่อสารวัตรนะกรุณาติดตัวมาอีกเนี่ยเด้อ ถืกแล้วอย่ามิดหลาย ยามอยากได้โทรมาโทรมาจักแม่นหยังเครื่องเซ่นไหว้หลายว่าซั่น มีแต่แนวสิแก้บน บัดถืกแล้วมิดซีรีอยู่ <laughs> พี่น้องเอ้ยการเฮ็ดบ่ได้ก็อย่าเว้าโทซอยเขียวบ่ได้ว่าดอก โทรมาขอเอาก็ขอเอาซื่อๆก็ได้ดอกรู้เบิดละเบอร์โทรผู้ใดมาขอเลี้ยงนะ นะคะ แต่ว่าซ้อเขียวก็บ่อยากเว้า บ่อยากโทรนำดอกเปลียงเงิน <laughs> ค่ะ
อยากกินไอติม
มานี่สิทำไมกินบ่อยจัง
ก็มันอยากกิน
มาทางนี้ กินข้าวหรือยัง
ก็มันอยากกินมันแม่
อ๋อสวัสดีครับ FC ก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีบ้า
สวัสดีครับ FC ของคุณแม่หน่อย
สวัสดีครับ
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 ทำมือด้วยทำมือด้วย
สวัสดีครับ
พี่น้อง FC ครับ
พี่น้อง FC ครับ
รักพุทโธกับแม่เยอะๆนะ
รักพ่อเธอกับแม่เยอะ
<laughs> อย่าทำท่าอย่างนั้นสิ <laughs> พูดดีๆ จะขอไอติมแม่กินทั้งทีก็ต้องขอ ดีๆน่ารักน่ารักสิครับ ขอกินไอติมมื้อละ100พุ่นพี่น้องเอ้ยมักหลายมักไอติมจังว่าเฮ็ดโรงทานไอติมแล้วเพิ่นมักโพดมักเหลือ ครับ <laughs> มักโพดผู้แนวโลดว่าแต่แม่นไอศกรีม
หนูบอกว่าเสียงก็
เดี๋ยวคุณแม่จะพูดเลขก่อนนะ จะพาพี่น้องมาพบปะกับตัวเลขแนวทางของหวยลาวพ่อสารวัตร แตกตรงๆแตกเป้งๆแตกอีกแล้วพระเอกของงานของซ้อเขียวนะคะพี่น้อง นะคะอะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะ มันมักสิลอยหลังตอนคนเผือเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง เปิดตัวใหม่ว่าซั่นก็แตกของเราอีหลีค่ะพี่น้องค่ะมื้อเช้านี่โทรหา แต่เช้าๆเลขออกตัวใดล่ะนางว่าซั่น <laughs> เราบ่รู้ว่าเลขเราถูกนะคะคือความแบบบ่มั่นใจว่าเลขมันจะมาตัวใดเนี่ยมันผิดพลาดมาหลายงวดแล้วอะนะมาเปิดตัวใหม่กับเขางวดแรกปั๊บงวดสองหยุดบัดนี้งวดสามมามันเข้าก็บ่รู้แล้วว่ามันเข้าเพิ่นก็บ่ลุ้นฮอดเลขเนาะ ห่วยชะล่าใจบ่ได้เด้พ่อ ต้องเบิ่งอยู่ตลอดเด้มื้อเช้ามีพี่น้อง FC โอนเงินมาให้พ่อ100เด้อ109 บาทว่าซั่นเดี๋ยวซ้อเขียวโอนไปให้ค่ะคุณพ่อคะขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ส่งกำลังแรงใจมาให้นะคะ ซ้อเขียวก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งอยู่ดอกนะคะที่มีพี่น้อง FC ใจดีมีน้ำใจเมตตาต่อกันนะคะให้ทั้งกำลังใจให้ทั้งแรงศรัทธานะคะเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวของกันและกันนะคะค่ะซ้อเขียวก็มีไลน์กลุ่มมาให้พี่น้องนะคะเข้ามา เพื่อแบ่งปันความรู้ต่างๆนะคะ ให้การความช่วยเหลือซึ่งกันและกันในแต่ละด้านนะคะบางสิ่งบางอย่างเฮาก็เว้าออกประกาศบ่ได้ค่ะพี่น้องนะคะก็เข้าไปพบปะกันในไลน์ กลุ่มได้นะคะ ก็มีอยู่บางท่านนะคะที่ออกจากไลน์กลุ่มไปก็อาจจะเป็นเพราะ หนวกหูบ่ข่อยบ่ได้พักผ่อนบ่ข่อยสิไปทำงานบ่เดี๋ยวว่าเบิ่งแต่เจ้าดีต้องๆอย่างนี้บ่ได้เด้อ อันนั้นก็เป็นเรื่องอีกส่วนหนึ่งนะคะถ้าไม่อยากได้ยินการแจ้งเตือนก็ปิดการแจ้งเตือนได้ไม่จำเป็นต้องออกจากกลุ่มก็ได้นะคะ แต่ถ้าจะออกก็ไม่เป็นไรนะคะเราไม่ได้ว่ากันเพราะมันเป็นอิสระเสรีอยู่แล้วเข้าก็เข้าฟรีนะคะไม่ได้คิดตังค์สักบาทเดียวนะคะพี่น้องซ้อเขียวดำเนินการให้ได้เบิดทุกคนมักแบบใดนะคะแต่ซ้อเขียวก็จะคัดเกรด คัดอันผู้เพิ่นเฮ็ดบุญนำมาเนาะค่ะก็มีสายบุญค่ะค่ะพี่น้องค่ะกลับมา ติดตามตัวเลขแนวทางของพ่อสารวัตรกัน แบบมั่นใจอีกต่อไปเนาะพี่น้อง ในเมื่อมันขาดช่วงมาแล้วมันมาแบบนี้มันยาวเลยเด้พี่น้องนะคะมันสิเข้ายาวเลยนะพี่น้องค่ะ เพราะฉะนั้นให้พี่น้องจับตามองให้มันดีนะคะสำหรับผู้ใดเข้ามาใหม่เด้อ พี่น้อง คนที่เข้ามาไล่ๆกลุ่มยังบ่รู้จักอยู่ว่า เลขพ่อสารวัตรมาในรูปแบบใดไปแบบใด <laughs> สอเขียวได้อธิบายให้ฟังคือเขาค่ะพี่น้อง อย่างชัดเจนแล้วนะคะพี่น้องว่าเลขพ่อนี่ถ้ามันได้เข้ามันเข้ายาวนะคะ พ่อยังบ่รู้ตัวอยู่ว่าเลขเข้าเนาะมื้อคืนนี่ซ้อเขียวโทรไปก็ได้ ไปขอเลขมื้อเช้านี่ บ่รู้ว่าเลขเจ้าของเข้า เลขออกตัวใดหือ ซั่นโทรไปมื้อเช้าได้คำนวณเอาสดๆ เลยเด้พี่น้อง อาจารย์พ่อก็ได้ เตรียมสมุดปากกาไว้เด้อพี่น้องนะคะ ซ้อเขียวจะขึ้นให้ทั้งข้างนะคะ แล้วก็ฟังไปนำแล้วก็จดไปนำค่ะพี่น้องนะคะ ตัวเลขมันก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะ เชื่อหลายก็บ่ดี ของบ่มีฮากพิจารณาค่ะพี่น้อง ขอบคุณสำหรับกำลังแรงใจพี่น้องนะคะ ที่ให้มานะคะ ไม่ว่าจะให้มาทางไหนนะคะ ซ้อเขียวก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องคะ ค่ะ ซ้อเขียวลงเลขช้าสูนให้เจ้าของปวดหัวและไมเกรนขึ้น หิวข้าวจนสั่น <laughs> ย้อนความพยายามเนาะ คือเห็นแต่หน้าอาจารย์เว้ย มันจั่งใดล่ะ มันมีความรู้สึกบ่ดีแหมนะคะ เพิ่นอุตส่าห์ส่งเลขมาให้แต่เช้า ก็ยังมีอุปสรรคอีกอยู่ แม่นบ่ค่ะ บ่ได้จั่งใจแล้วมันก็ใจฮ้ายเนาะพี่น้อง เอา กินข้าวแลง แต่งพาข้าวพาน้ำ ยามมื้อแลง กินแล้วก็มานั่งลุ้นเลขกันตั๊ว มื้อหวยออกเนาะพี่น้อง กินข้าวอิ่มๆ ก่อนเด้อ ค่อยมานั่งลุ้นเลข ซั่นมันสิลืมกินข้าวเด้ <laughs> ถืกเลขแล้วลืมกินข้าวเด้ อ๋อ นอยกับเข้าเด้อพี่น้อง ช่วงนี้นอยกับเข้า ลาวกับเข้าค่ะ มาติดตามกันได้เทิงนอยเทิงลาวนะคะ สำหรับเลขช่องซ้อเขียวนะคะ นอยอาจารย์เพิ่นก็เข้าดีดีดอกค่ะพี่น้อง นอยของเซียนศรีสะเกษกับหนุ่มบางเกลือนะคะ ที่สูสีกันมาอยู่นี่นะคะ เข้าเป็นตาได้ค่ะพี่น้อง เอาเงินซุมื้อ ปันเอาอึ่ง <laughs> ซ้อเขียวดีใจนำพี่น้องสู่ผู้สู่คนล่ะค่ะ ที่ได้ตัวเลขแนวทางไปตัดสินใจซื้อใส่แต่ละมื้อเนาะค่ะ กะด้วยความปรารถนาดี ด้วยความไว้วางใจของคุณครูบาอาจารย์ค่ะ ซ้อเขียวกะนับถือคุณครูบาอาจารย์เป็นใหญ่ ก็ด้วยแรงศรัทธานะคะ จึงก่อให้เกิดมีบุญญาธิการ บุญบารมี ส่งเสริมกันในทุกด้านนะคะ เฮ็ดให้เลขมันเข้านำนะคะ ห้วย ส่งไปบ่ถืกหม่อง ไปบ่ถืกป่องนี่ บ่เข้าจักเทื่อก็ได้เด้พี่น้อง มันเป็นจั่งซั้นเด้ ไผจะเชื่อบ่เชื่อก็ซ่างเด้อ แต่ซ้อเชื่อ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามตัวเลขแนวทางของคุณพ่อสารวัตรกันในหวยลาวงวดวันที่ 13 มีนาคม 67 นะคะ เดี๋ยวซ้อเขียวจะขึ้นแปะทั้งข้างให้ พี่น้องก็จดเลยนะคะ พี่น้องคะ ค่ะ สำหรับเลขแนวทางหวยลาวพ่อสารวัตรนะคะ งวดวันที่ 13 มีนาคม 67 นะคะ ได้มาที่ 54 55 56 45 และ 65 นะคะ มันสิมาตัวเก่าอีกบ่ล่ะพ่อ ซั่น มันบ่แน่เด้ ซั่น มันมักมาตัวเก่าเด้ เลขลาว ซั่นว่า ค่ะ พ่อบอกวิ่ง 5 บนล่างเม็ดเดียวนะคะ ค่ะ แคปหน้าจอนะคะ ชอบก็จัด ขัดกะผ่านนะคะพี่น้อง เด่นมางวดวันที่ 13 มีนาคม 67 หวยลาวพัฒนาพ่อสารวัตรนะคะ เด่น 4 เด่น 54 นะคะ เด่น 55 เด่น 56 นะคะ สามคู่นี่แหละที่พ่อเด่นมานะคะ แต่ตัวกลับก็มา 45 และ 65 นะคะ อันเป่า 55 มันกลับบ่ได้เด้อพี่น้อง คือสิกลับเบิ่ง <laughs> ค่ะ แคปหน้าจอเรียบร้อย วิ่ง 5 อย่างเดียวรูดปื๊ดนะคะพี่น้อง ถ้าบ่มั่นใจก็รูดปื๊ดเลยนะคะ ค่ะ แคปหน้าจอพิจารณาอย่างดีก่อนตัดสินใจค่ะพี่น้อง ซ้อเขียวแนะนำเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ค่ะ คลิปนี้กะขออำลาพาจากพี่น้องเพียงแค่นี้ โชคดีมีชัยกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ